ค่ะวันนี้เราอยู่กับแอมมี่ฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้เราพามาชมนะคะ รุ่น Wildtrak Bi-Turbo นะคะ ตัวท็อปสุดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ วันนี้เราพามาชมกับชุด Y แต่งดำทั้งคันเลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าหล่อถูกใจแน่นอนนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นงานครอบนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะทำเป็นชุดวายสีดำสีดำตัดกับกระจังหน้าสีดำกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกล่องเรดาร์ด้านหน้ากับในส่วนของกล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้บดบังแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวดูมิติด้านข้างนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองการตกแต่งของ Wildtrak สีดำอยู่นะคะ เรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันดีกว่านะคะล้อแม็กอันนี้นะคะ พิเศษเป็นในส่วนของแม็กเรียนโซนะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain นะคะ สเปคเนี่ยจะอยู่ที่ สอง หก ห้า นะคะ หกห้า นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ เราตกแต่งเป็นบันไดข้าง Hamer นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างฮิตทีเดียวเลยนะคะ ลูกค้าติดตั้งกันไปหลายคนละ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็ที่ ปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นสีดำ ทั้งหมดนะคะ ดูรอบคันนะคะ และตัวนี้ก็แน่นอนค่ะ เรามีบันไดข้าง Hamer แล้วก็ยังมาพร้อมกับกันชนท้ายเหล็ก Hamer รุ่นนี้บอกเลยว่าจะเห็นบ่อยในคลิปของแอมมากนะคะ เพราะว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ใช้งานกันเยอะกันอย่างแพร่หลายเลยอะไปดูใกล้ๆ มาพร้อมกับหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ แน่นอนค่ะ ฝาท้ายมาพร้อมกับที่ครอบนะคะ สีดำ นี่ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นอักษรดำด้านตัดกับดำเงานะคะ เพิ่มความดุดันในส่วนของ ด้านท้ายนะคะ ติดรอบคันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการตกแต่งชุดแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทักแอมมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ เราก็จัดแต่งให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ พามาชม ความหล่อ ก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าโปรโมชั่นเราก็มี แล้วก็รีวิวสวยๆเราก็มีให้ชมตลอดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อแอมมาได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ